มาคัดพระด้วยกัน ต้องได้สักคลิปต้องได้สักคลิปมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
เราก็จริงใจ
คัดพระด้วยกัน
ไป
ไม่ได้
ส่วนไหนก็ส่วนไหน
เขาบอกว่ามือไม่นิ่ง ผมต้องนิ่งก่อน ไม่รู้เกจิไหนบ้างครับกองนี้นะ
หน้ากับใจ
ให้หลวงปู่นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเต่า เต่าที่ไหนไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นไหนเอ่ยอันนี้เป็นนาคปก นี่เป็นนาคปก โอ้ ประมาณนี้ ชมเรื่อยๆนะครับชมเรื่อยๆนะ อันนี้ที่ไหนเอ่ย
ดูกันไปว่าว่าชีวิตใคร จะไปยังไง
ไม่ทราบนะครับไม่ทราบ ไปเรื่อยๆนะครับ
เราอะ พี่เอ้ยเฮ้ยของดีว่ะพี่เอาไว้ก่อน
อ่ะคนไปด้วยกันอีก นี่ที่ไหนไม่รู้เพียบเลยนะครับ ลง นี่วัดไร่ขิงเนี่ยเยอะเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ มาดูในกองนะครับดูในกองไปเรื่อยๆก่อน แล้วผมก็ เพิ่งมานะ มาก็มาเลยแล้วลงมาก็ต้อง อัดคลิปให้ดูนะกว่าจะได้นะพี่ นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับทั่วอาทิตย์ทั่วไทยละกองนี้นะ เป็นองค์นะครับอันนี้ขายเป็นองค์นะเป็นองค์นะครับ ฝึกคัดพระฝึกสายตาไป ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นล็อกเก็ตนะล็อกเก็ต นี่เป็นล็อกเก็ตนะครับ
ซื้อได้เท่าไหร่
นี่ครับอันนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ
ถูกไม่ได้
อันนี้ก็แท้นะแต่ไม่น่าจะทันท่านไม่ทันท่านน่าจะเกจิอื่นเสกนะครับ
อ๋อแต่ภาพนี้เก๊ก็
อันนี้ไม่ทราบนะครับ นี่ เพราะว่าเราพูดง่ายๆว่าเราทำคลิป ไม่มีแบบว่าคลิปสดคือคลิปสดๆเลยนะ คลิปสดๆยังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับโอ้ยนะครับ โอเคเลยนะครับ ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวขอขยายก่อนจะได้ดูชัดๆนะ นี่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้อันนี้น่าจะย้อนยุคนะย้อนยุค ย้อนยุคย้อนยุค นะครับ เดี๋ยวขอดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เราดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นผ้าหล่อส่วนใหญ่ผ้าหล่อเยอะนะ ผ้าหล่อเยอะนะครับฝั่งนี้นะ ดูไปเรื่อยๆแล้วได้
สมัยก่อนเนี่ยเด็กมาเราซื้อ
ค้นไปเรื่อยนะครับตอนนี้ครับ
ไม่ได้มาตีเข่า
นี่ครับ อันนี้เป็นหนังสือมีหนังสือขายด้วยนะ มีหนังสือขายด้วยใครยังดูไม่เป็นเขามีหนังสือสอนด้วย
ขาย
<laughs> นี่หนังสือเพียบเลยนะครับ
ขายธรรมชาติไม่ได้ขายทำ
แบบนี้เลยนะครับ หนังสือนี่ก็ถือว่าดีนะเนี่ยเครื่องรางเต็มเลยนะ ดูไปเรื่อยๆแหละ
ตัว
ครับมาจากไหนอีกครับเนี่ย
มือใหญ่ขายเป็นหมื่นเนี่ย
โอ้โหครับดูไม่เป็นครับ
เพราะอะไรไม่ทราบที่
มันเป็นพระการอย่างดี
เนื้อดินผมยอมเอ้ามีสององค์เลย
เขาเรียกท่ากระดาน
มีสององค์เลยนะครับ
เอาเล่นกับแท้อย่างเดียวอ่ะ
มีสององค์เลยนะครับ กองนี้น่าค้นหาไหมนะครับ นี่สัก4 นาทีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้ยลูกอมนี่ติดเลี่ยมแล้วนะครับ
อายุเยอะกว่า อายุเยอะกว่าแท้
เลี่ยมนี่โหเก่ากึกเลยนะ
อันนั้นยุทธยา
เอาไปได้ดีไหมเนี่ย
แต่อันนี้
ไม่ได้เอาไปแล้วไม่รู้
ว่าน ว่านทองไอ้บุญเงิน
นะครับต้องไปที่สนามอย่างเดียวเลย นะครับ
อันนี้แท้
มีตะกรุด
แบบเมื่อ2 วันนี้เปล่าที่เอามาแล้วส่งไปที่เป็น
โอ้โหตะกรุดเพียบเลยนะ
ไม่รู้นะ
ไม่ทราบนะครับนี่ไม่ทราบนะ
ไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะ
เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ชัดดีอ่ะ
นี่
ว่าเหรอพี่
ที่ไหนไม่ทราบนะพี่ๆอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ว่าน
นี่ประมาณนี้อ๋อนี่พ่อเดิมพ่อเดิม
แล้วสมัยก่อนไม่เรียกพระแก้บน
อ่ะโอเคนะครับ
เนี่ยพระแก้บน
เดี๋ยวจบที่หลวงพ่อเดิมนะก็ถือว่า นะครับ นี่ใครดูเป็นนะดูไม่เป็นนะครับ ผมดูไม่เป็นนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ